พระเอกใหญ่ก้องฟ้าจงโชคดี 3 2 1 เอ้า ไปลูกไป ไปลูกไป ที่นี่เลย
เป็นตะไหลเว้ย
การเดินทางเงียบมากๆ ล่างไปลูกล่างไป ล่างไป โยก สมควรแล้วแก่เวลา แก่ทาง เกิดทางนี่งามมากๆเลย เมื่อสบาย